สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสดีๆนะครับมา ทำ คลิปดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มาคุยกันเรื่องรองเท้าสองคู่นี้นะครับ มีเหตุนะครับผมถึงมา ทำให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ หลังจากที่ผมคุยเรื่องรองเท้าตัว Adidas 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 หรือมัน Adidas นะครับ Adizero Adios Pro สี่ เขาเรียก Adidas Adidas Adios Pro สี่ ใช่ไหมอ่า คู่นี้นะครับ แต่ก่อนจะมาพูดถึงคู่นี้ครับก็ มาสรุปเจ้า Evo ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับเจ้า Evo เอส แอล นะครับ เจ้า Evo เอส แอล เนี่ย เอ่อผมลองใช้ลงวิ่งนะครับลงเดินนะครับ ในสนามนะครับ สองสาม ครั้งแล้วนะครับก็ ไม่มี ไม่มีตำหนินะครับไม่มีข้อที่จะตำหนิเขาเลยนะครับก็เป็นรองเท้าที่ดีนะครับ มีความนุ่มเด้งนะครับ ส่งมีกำลังส่งที่ดีนะครับ ความนุ่มให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น upper หรือว่าตรงส้นรองเท้านะครับเขามีความนิ่มมากนะครับนุ่มจน จนติดอกติดใจไปเลยนะครับเป็นคู่โปรดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเจ้า Adidas Adizero Evo เอส แอล นะครับคู่นี้นะครับก็ ลงพื้นประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วนะครับก็ ให้ความสัมผัสที่ดีนะครับมี มีความเป็นมิตรนะครับ มีความเป็นมิตรนะครับเดี๋ยวเรามาเฉลยกันความความเป็นมิตรเนี่ยกับความไม่เป็นมิตรมันเป็นยังไงนะครับความเป็นมิตรก็คือเขาไม่มี สิ่งต่อต้านนะครับเขาใช้คำว่าสิ่งต่อต้านไม่ว่าจะเป็น ความกระชับตัวนะครับความใช้ ใช้งานที่ สมบูรณ์แบบนะครับใช้งานที่สมบูรณ์แบบไม่มีไม่มีไม่มีที่ตินะครับ โอเคนะครับเจ้า Evo เอส แอล ผ่านนะครับ เป็นรองเท้าคู่โปรดไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงคิวเจ้า Pro สี่นะครับ Adios Pro สี่ ของเรานะครับผมลองลงพื้นไปประมาณ สองรอบนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสองรอบนี้เป็นยังไงนะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับ ตัวรองเท้านะครับมีความเท่นะครับมีความมีสไตล์นะครับใส่แล้วหล่อนะครับ ใส่แล้วหล่อนะครับ นุ่มเด้ง มีกำลังส่งที่ดีนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างนะครับก็ให้เห็นกันแบบเรียวๆเลยนะครับ ก็ใช้งานนะครับซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับไม่ใช่ซื้อมาวางโชว์นะครับ ซื้อมาหลายพันนะครับก็คู่นี้ก็ราคา แปดพัน บาทอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับ ก็ ไม่ ไม่มีอะไรครับวันแรกก็มีความรู้สึกว่าเดินเดินไป มันมีความรู้สึกตึงนะครับตึงที่ น่อง แล้วก็ตรงเอ็นร้อยหวายนะครับมีความรู้สึกกระชับนะครับแล้วก็มีการอาการบีบรัดนะครับ จึ๊บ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 ตลอดเวลาที่เราลงเท้า ลงไปปุ๊บ ยก มันรัดเลยปุ๊บ แล้วมีการ มีความรู้สึกว่ามันจึ๊บจึ๊บที่ตรง เอ็นร้อยหวายนะครับอย่างที่ เพื่อนๆหลายคนเคยรีวิวนะครับมันมันมีความรู้สึกว่า มันยังไม่เชิงเจ็บครับวันแรกนะครับ พอผ่านวันแรกไปนะครับวันที่สองนะครับก็ เป็นเหมือนเดิมนะครับที่เดิมนะครับที่เดิมเลย จึ๊บ จึ๊บ ทุกการเดินนะครับและทุกการวิ่ง วิ่งออกตัวเหยาะเหยาะจึ๊ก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  มันก็จึ๊ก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  ชัดแล้วแหละนะครับ เอ่อ ผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม มันเหมือนรองเท้ากัด เอ่อ ใช้คำว่ารองเท้ากัด เพื่อนๆครับ Adios Pro สี่ ราคา แปดพัน บาท กัดได้ไงนะครับ นึกในใจกัดได้ไงวะราคารองเท้าเกือบหมื่น ผมมีความฉงนนะครับนั่ง นั่งนึกตึกตองนะครับหลังจากที่วิ่งเสร็จแล้วกลับมาที่บ้านมานั่งนึกตึกตองว่าเอ๊ะรองเท้าเขาออกแบบมายังไงวะ ทำไมถึง ทำไมถึงมีความรู้สึกว่ารองเท้ากัดได้นะครับผมก็เลยนะครับปรึกษาตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ มีการเล่าสู่กันฟังนะครับมันเป็น มันเป็นไปได้ครับรองเท้านะครับตั้งแต่แต่ละคู่แต่ละ แต่ละ ชนิดนะครับมีโอกาสที่จะกัดเท้าเราได้นะครับ ก็ เขาบอกว่าลองไปค้นๆดูครับรองเท้าที่ ตั้งแต่โปรสามนะครับโปรสามนี่เขาบอกว่าโหดสัตว์เลยนะครับกัด เยินเลยนะครับบางคนโดน นิ้วเท้าบางคนโดน ด้านหน้า upper บางคนโดนด้านข้างนะครับบางคนโดน ตรงบริเวณลิ้นรองเท้านะครับมีรอยต่อนะครับซึ่งมีการเย็บนะครับ ก็เป็นตะปุ่มตะป่ำอาจจะโดนกัดก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าโปรสี่นะครับด้านหน้ารองเท้าหรือด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาอัพปง upper ไม่มีกัดนะครับมีความนุ่มนะครับนุ่มนุ่มมากนะครับเหมือนเจ้าเอ่อ Evo Evo เอส แอล เลยนะครับแต่นะครับตรงส้นนะครับ ตรงส้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆ อืมมันไม่มีอะไร support นะครับ ซึ่งมันเป็น คล้ายๆยางนะครับยางรัดขึ้นมาจากตรงนี้นะครับรัด ยาวขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงจดลงตรงนี้นะครับเวลาที่เรากดเท้านะครับเวลาที่เราลงเท้าปุ๊บ นะแล้วยกนะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้ครับสัก ใช้คำว่า สักแล้วกดเข้าไปที่เอ็นร้อยหวายเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กตลอดนะครับเพราะมันเวลาเรา ยกส้นเท้าขึ้นตัวรองเท้ามันงอบิดนะครับ บิดงอได้นิดนึงนะครับมันมีการให้ตัวแล้วตรงนี้ครับเข้าไปกด ตามที่ผมวิเคราะห์นะแล้วก็แผลตรงจุดพอดีนะครับก็ตรงนี้แหละครับ เอ่อ ผมคิดว่าใช้รองเท้าไปสักพักมันอาจจะหายนะครับ แต่ผมก็ทนไม่ได้หรอกครับที่จะมาใส่แบบกัดๆนะครับก็เลย เอ่อหานะครับค้นหาวิธีนะครับใน ใน ช่องทาง ต่างๆในช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ค้นหาวิธีที่จะ ทำให้รองเท้าเราไม่กัดนะครับก็ไป search หานะครับวิธี จนได้ไปเจอนะครับเจ้าแผ่นรองนะครับแผ่นกันกัดนะครับ แผ่นกันกัดลักษณะมันเป็น เป็นแบบนี้นะครับ เป็นรองรองส้นนะครับรองส้นของรองเท้า สตรีหรือรองเท้าทั่วไปนะครับก็ลักษณะมันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ นะครับ คือเวลาใช้งานก็เอาด้านนี้เข้าเข้าด้านในส้นเรานะครับมันก็จะ support ได้ เมื่อวานนะครับผมมีการทดลองไปลองเดินและวิ่งดูนะครับก็ ยังไม่
ตอนนี้คือพยายาม
ใช้คำว่าได้ผลเต็มร้อยนะครับก็คือยัง มี รัดอยู่ ทุกการย่างก้าวนะครับแต่ว่า มีเจ้าแผ่นเนี่ยครับมาลองรองรับนะครับแรงที่มันกดนะครับตรง ตรงส้นเท้านะครับ มันก็ มันก็หายไปนะครับ แรงที่มัน กดและกัดมันหายไปนะครับที่มันฉกเข้าไปที่ตรงส้นเท้ามันหายไปนะครับก็เดินได้ปกตินะครับวิ่งได้ปกตินะครับต้องมาดูกันระยะยาวนะครับว่า อาการนี้มันจะหายไปไหมนะครับถ้าไม่หาย ผมคง ต้องยอมซิโรราบนะครับก็คงจะใช้ต่อเจ้าโปรสี่ไม่ไหวนะครับต่อให้เท่ขนาดไหนนะครับก็ใช้ไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะว่า มันกัดส้นเท้าผมนะครับ ลงทุน ร่วมเกือบหมื่นนะครับคู่ละ แปดพัน นะครับ มาเจอรองเท้ากัดนี่ผมมีการเซ็งเบย อืม เซ็งเบย เป็นรอยอะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย มันค่อนข้างเป็นรอยง่ายครับสีขาวนะครับก็ต้องรักษานะครับแล้วก็ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ก็เจ้านี่ก็ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับการกัด นะครับเป็นเหมือนพลาสเตอร์นะครับ ก็ไปค้นเจอมานะครับเป็นตัวแปะที่ ส้นเท้าเรานะครับเพื่อกันรองเท้ากัดนะครับ ก็จะลองหาวิธีดูนะครับเพื่อที่จะใช้เจ้าโปรสี่นะครับ ของเพื่อนๆนะครับเป็นกันบ้างไหมนะครับมีกัดส้นกันบ้างไหมนะครับถ้ามีครับก็แชร์กันหรือเข้ามาคุยในช่องทางแชทกันนะครับว่าเออ เราก็เจอเหมือนกันอะไรยังไงเราแก้ไขด้วย แบบนี้แบบนี้มาลองมาเล่าสู่กันฟังครับแล้วก็หาหนทางแก้ไขร่วมกันหรือว่าเพื่อนๆไม่เป็นเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับแต่ผม เอ่ออาจจะโชคร้ายก็ได้นะครับมาเจอเจ้า Adizero นะครับ อ่า Adios Pro สี่นะครับ กัดเข้าแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่แอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับสำหรับ เจ้า Pro สี่นะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรติเลยครับความนิ่มความเด้งนะครับอาการคืนตัวของรองเท้าไวมากนะครับ เวลาเราทิ้งเท้าลงไปนะครับมันก็จะ ส่งขึ้นมาเลยนะครับมีอาการส่งว่าให้ ให้ก้าวเดินตลอดเวลานะครับไม่มีคำว่า ช้าเลยนะครับสำหรับเจ้า Adios Pro สี่ นะครับ ก็เวลา เราจะออกวิ่งนะครับส่งแรงเท้าได้ดีมากนะครับถือว่าดีมากนะครับเดินก็ค่อนข้างมั่นคงไม่ยุกยิกนะครับเพราะว่าตัว รองเท้าครับมีการออกแบบนะครับให้มีความ กว้างนะครับมีหน้ากว้างออกเอ่อ สี่สิบห้า องศานะครับเฉลียงออกจากฝ่าเท้านะครับตรงนี้นะครับ กว้างขึ้นนะครับ กว้างจากฝ่าเท้าออกไปประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับอันนี้ประมาณนะครับ ก็ มีความมั่นคงนะครับสูงนะครับเวลาที่เรากดเท้าลงไปครับมันไม่ยุกยิกนะครับแล้วก็ก้าวขาออกไปเนี่ยมันค่อนข้างมั่นคงมากนะครับมั่นคงกว่า เจ้า อีโว นะครับก็ เป็นอะไรที่ดีมากๆครับรองเท้าคู่นี้นะครับมีข้อติอยู่เรื่องเดียวนะครับคือ รองเท้ามีอาการกัด นะครับ มีอาการกัดเท้า เท่านั้นนะครับเรื่องอื่นไม่มีข้อตินะครับ ก็ช่วงสุดท้ายครับก็จะฝากไว้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมี ประสบการณ์นะครับในการใส่รองเท้านะครับตั้งแต่โปรสามโปรสองโปรหนึ่งนะครับหรือโปรสี่ก็ตามนะครับที่มี มีเรื่องเกี่ยวกับการ กัดเท้านะครับมาเล่าสู่ผมฟังหน่อยนะครับก็ จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับว่า เราควรแก้ไขแก้ทางมันยังไงดีนะครับก็ช่วงสุดท้ายครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอ ขอกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้วนะ